เซตนี้นะครับจะเป็นเซตเริ่มต้นสำหรับสายวาดรูปครับผมในชุดเนี่ยจะมีอุปกรณ์ที่สำคัญอยู่ 2 อย่างครับก็คือ 1 ขาตั้งมือถือเพื่อถ่ายในมุม top ได้ครับและ 2 ก็คือไฟวงแหวนครับเพื่อให้แสงสว่าง ซึ่งในอุปกรณ์นี้ก็มาแบบ 2 in 1 เลยครับผมคือมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่มีทั้ง 2 ฟังก์ชันนี้เลยครับขาตั้ง Top Angle ตัวนี้เนี่ยก็สามารถปรับมุมของไฟและมุมของกล้องได้ค่อนข้างสะดวกนะฮะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นหัวบอลที่แข็งแรงนะฮะรับน้ำหนักได้ค่อนข้างมากนะฮะอย่างมือถือที่ใช้อยู่เนี่ยก็มีน้ำหนักค่อนข้างหนักเลยทีเดียวครับตัวยึดมือถือด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบกระดูกงูนะฮะที่ทำให้เราสามารถปรับมุมถ่ายได้อย่างคล่องตัวและสะดวกครับสามารถยึดมือถือที่มีขนาดใหญ่ได้ครับอย่างที่ยึดอยู่ตอนนี้ก็จะเป็น Samsung Galaxy S22 Ultra ครับถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการใช้กับกล้องเนี่ยตัวนี้ยังพอที่จะรับน้ำหนักกล้อง Compact ได้อยู่นะฮะเราสามารถซื้ออุปกรณ์เสริมมาเพื่อต่อกล้อง Compact ได้ครับผมสำหรับไฟวงแหวนตัวนี้นะครับก็จะมีตัวควบคุมนะฮะเอาไว้ใช้เปิดปิดไฟได้อย่างนี้นะฮะแล้วก็ปรับอุณหภูมิของแสงได้ครับก็จะมีสีขาวส้มนวลเราสามารถเปิดสีนวลนะฮะเพื่อถนอมสายตาในการวาดรูปไปอย่างสบายตาได้เลยครับเดี๋ยวไอจะลองปิดเปิดไฟให้เห็นชัดๆนะฮะว่าระหว่างมีไฟตัวเนี้ยกับไม่มีไฟนะฮะผลลัพธ์ที่ได้จะต่างกันยังไงปุ๊บปิดไฟเปิดไฟ ความแตกต่างก็จะประมาณนี้ครับในชุดเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนเลยครับเป็นอุปกรณ์ชิ้นเดียวที่เราสามารถพกไปได้ด้วยทุกที่จะวาดรูปที่ไหนก็ได้ค่อนข้างใช้สะดวกครับในระดับเริ่มต้นครับ